สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการ 코스모스TV ภาคภาษาไทยชื่อกวินีพักค่ะ ทางรายการ 코스모스TV ที่จัดทำโดยศูนย์สวัสดิการหลากวัฒนธรรม ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ จะทำโปรแกรมเรียนรู้สิทธิมนุษยชนครอบครัวหลากวัฒนธรรมไปกับ 코스모스TV ครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างคู่สามีภรรยาของครอบครัวหลากวัฒนธรรม กับผอ.ศูนย์ทาสรังคุณยูชองซุนไปแล้วค่ะ วันนี้เราจะออกรายการเป็นครั้งที่ 6 เกี่ยวกับวิธีการจัดการกับการละเมิดทางเพศในที่ทำงานของคนหลากวัฒนธรรม เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาพูดคุยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าหน้าที่ส่วนแรงงาน ขอบคุณสำหรับการตอบรับการให้สัมภาษณ์ค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออูเจวอน เป็นเจ้าหน้าที่ส่วนแรงงานครับ มีหน้าที่ประสานงานเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องทางกฎหมาย ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เช่น กรณีถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม กรณีค้างค่าจ้าง รวมถึงการคุกคามทางเพศในที่ทำงาน ซึ่งเป็นหัวข้อในวันนี้เช่นกันครับ ถือเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่ส่วนแรงงานที่ต้องรับผิดชอบ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับสาระที่เป็นประโยชน์กลับไปครับ
ยินดีที่ได้พบกับเจ้าหน้าที่ส่วนแรงงานค่ะ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนแรงงาน รับผิดชอบงานด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาแรงงาน และยังรับผิดชอบงานที่เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงาน เมื่อคนทั่วไปนึกถึงการล่วงละเมิดทางเพศ พวกเขาส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเพศหญิง คุณช่วยแนะนำเหตุการณ์ที่คุณพบที่ทำให้คุณคิดเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศอีกครั้งได้ไหมคะ
มีหลายคนที่เข้าใจผิดคิดว่าการคุกคามทางเพศนั้นเกิดขึ้นได้แต่กับเพศตรงข้าม ในความเป็นจริงแล้วสามารถเกิดขึ้นได้กับทั้งผู้ชาย ผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิง กรณีที่ผมพบบ่อยครั้งคือระหว่างผู้อาวุโสเพศเดียวกันที่พูดจาไปในลักษณะแกล้งหยอกล้อทีเล่นทีจริง ในรูปแบบนี้ก็นับว่าเป็นการคุกคามทางเพศแบบหนึ่งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในสถานที่ทำงาน แต่ในบางสถานที่ทำงานก็ดูเหมือนว่าผู้บัญชาการจะชอบหยอกล้อพนักงานแบบนั้นครับ มีชาวเกาหลีบางคนที่ไม่ได้รู้สึกหรือมองว่ามันคือปัญหาและมักจะข้ามผ่านไปในประเด็นเหล่านั้น แต่กับทางครอบครัวหลากวัฒนธรรมแล้วเป็นประเด็นที่บอบบางทางจิตใจ มีการแจ้งความร้องเรียนกับนายจ้าง และทางนายจ้างได้มาปรึกษาผม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คือการคุกคามทางเพศ จึงได้แจ้งกลับไปว่าจะต้องมีการลงโทษ แต่ทางเจ้าตัวก็ไม่ทราบมาก่อน จึงเจรจาขอรับโทษในระดับเล็กน้อย และทำการ ขอโทษเพื่อเป็นการคลี่คลายปัญหา ขออย่าได้ คิดว่าการคุกคามทางเพศเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพศตรงข้ามเท่านั้น แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่มีวัฒนธรรมแตกต่างจากเราแล้ว ยิ่งต้องระมัดระวังครับ
อ๋อค่ะ การล่วงละเมิดทางเพศสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยไม่คำนึงถึงเพศ และการล่วงละเมิดทางเพศอาจเป็นปัญหาใหญ่ แม้กระทั่งเพศเดียวกัน เมื่อไม่นานมานี้ คุณเล่าเรื่องคนงานชายให้ฉันฟัง แรงงานหญิงต่างชาติเผชิญกับปัญหาเหล่านี้มากขึ้นในรูปแบบต่างๆ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้แรงงานหญิงต่างชาติยากต่อการจ้าง แม้จะถูกคุกคามหรือได้รับความไม่ยุติธรรมก็ตาม
일단 피해를 당하시는 분의 대부분이 여성분
ก่อนอื่นเลยส่วนมากแล้วผู้เสียหายคือผู้หญิงครับ มีน้อยครั้งที่ผู้เสียหายจะเป็นผู้ชาย ผู้เสียหาย ผู้หญิงมักจะอับอายจึงไม่ทำการร้องเรียน ประเด็นต่อมาคือสังคมมักจะประณามตำหนิต่อตัวผู้เสียหายมากกว่าที่จะกล่าวโทษผู้กระทำผิด ซึ่ง เกิดขึ้นค่อนข้างมากครับ พอการกระทำส่อไปในทางนั้นก็เลยโดนเข้าน่ะสิ หรือไปทำกิริยาอาการอะไรที่ไม่ถูกต้องส่อไปในทางยั่วยวนละสิ ด้วยคำพูดที่กล่าวประณามผู้เสียหายที่มีมากมาย จึงหลีกเลี่ยงที่จะร้องเรียน โดยเฉพาะกับสตรีชาวต่างชาติ ผู้ที่อาศัยในเกาหลี แรงงานชาวต่างชาติ ซึ่งมีปัญหาการสื่อสารด้านภาษา จึงไม่สามารถทำการร้องเรียนได้ รองลงมาก็คือการเป็นผู้ลักลอบเข้ามาอยู่อย่างผิดกฎหมาย กลัวว่าจะถูกบังคับให้เดินทางออกนอกประเทศ จึงได้เพียงแค่เก็บเงียบ อดทนต่อการถูกคุกคามทางเพศ หรือการกระทำรุนแรงทางเพศ และยังกลัวการถูกแก้แค้น กรณีแบบนี้ก็มีอยู่มากครับ อาจเป็นไปได้ว่าตัวฉันเองมาอยู่ต่างถิ่น มีปัญหาการสื่อสาร ฉันจะไม่ถูกแก้แค้นภายหลังหรอกหรือ และเพิ่มเติมคือขอให้เพื่อนร่วมงานเป็นพยาน แต่เนื่องจากไม่ใช่คนชาติเดียวกัน พวกเขาอาจจะไม่เข้าข้างฉันและเข้าข้างนายจ้างแทน ความกังวลเช่นนั้นจึงไม่สามารถทำการร้องเรียนได้ครับ
อ๋อค่ะ เมื่อได้ฟังแล้วก็มีเหตุผลหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานหญิงต่างชาติที่พูดภาษาเกาหลีได้ไม่เก่ง ดูเหมือนจะถูกคุกคามทางเพศด้วยวาจา หรือในหลายๆกรณี แม้ว่าพวกเขาจะไม่ถูกทำร้ายร่างกายก็ตาม ผู้คนหลากวัฒนธรรมสามารถจัดการกับการล่วงละเมิดทางเพศผ่านภาษาได้อย่างไรคะ
อย่างแรกเลยก็คือต้องแสดงออกให้ชัดเจนไปเลยว่าไม่ชอบไม่พอใจ แม้จะฟังได้ไม่เข้าใจอย่างแน่ชัดก็ตามแต่ หากรู้สึกได้ว่าเกิดความไม่สบายใจ มีการพูดจาหยอกล้อเกิดขึ้น ก็ต้องพูดออกมาเลยว่าไม่ชอบต้องพูดมันออกมาครับ เนื่องจากมีผู้กระทำผิดเป็นจำนวนมากที่ไม่รู้ตัวเองว่ากระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง จึงต้องพูดให้พวกเขาเหล่านั้นได้รู้ได้ฟังว่าอันนี้ไม่ชอบอย่าได้ทำแบบนี้ เมื่อผู้กระทำฟังแบบนั้นแล้วจะรับรู้ได้ว่าห้ามทำเช่นนั้น แต่ถ้าหากว่าบอกไปแล้วยังไม่เป็นผล ยังคงทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกให้ร้องเรียนต่อนายจ้าง หรือผู้บังคับบัญชา ขอให้ใช้มาตรการมาแก้ไข ภายในสถานที่ทำงาน เพื่อเมื่อมีปัญหาคุกคามทางเพศเกิดขึ้น
성 폭력에 대해서 는
นับเป็นความรับผิดชอบของนายจ้างที่จะต้องเข้ามาจัดการ
성
โดยไม่สามารถที่จะเมินเฉยและปล่อยให้ปัญหาผ่านไปได้ ย้ำว่าขอให้ร้องเรียนแจ้งเรื่องครับ
ค่ะ ก่อนอื่นคุณต้องแสดงออกว่าฉันไม่ชอบหรืออย่าทำ และอย่าลืมร้องเรียนแจ้ง ถ้าอย่างนั้นเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดทางเพศ โดยผ่านภาษา ฉันอยากจะฟังอีกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ มีกรณีไหนที่ว่าเป็นการคุกคามทางเพศ โดยผ่านการใช้ภาษา ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
뭐 워낙 다양한 경우가 있어 서
มีมากมายหลายรูปแบบครับจึงไม่สามารถอธิบายได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ตามปกติทั่วไปแล้วมักมีการแบ่งแยกในเรื่องของเพศ
구체적 으로 설명하기 어려울 지 만 일반적으 로 는 술 과 관련 된 데 요.
รินเหล้าในวงเหล้าซะสิ
술자리에 서
เหล้าที่รินโดยผู้หญิงมีรสชาติดี เหล้านั้นต้องให้ผู้หญิงรินมันถึงจะอร่อย
여자가 따라야 좋 다. 술은 여자가 따라야 제맛이 지.
คำพูดที่ออกมาในลักษณะนั้นหรือเมื่อมีการมอบหมายงาน
이런 식으 로 한다거나 뭐 일을 시키면 서
รูปร่างก็ดีทำไมสมองทึ่มแบบนั้นนะ
몸 매 는 좋은 데 머리는 나쁜 다.
คำพูดที่มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องนั้น
이런 식 으로 해 서
ถือเป็นการคุกคามทางเพศครับ
성 폭력 하는 경우 는
อีกแบบที่ฟังดูคล้ายกันนะครับผู้หญิงต้องชงกาแฟ
인 것 같고 비 슷하게
ผู้หญิงน่ะแค่ชงกาแฟเก่งเพียงเท่านั้นก็พอแล้ว
예를 들어서 여 자는
ทำงานไม่เอาไหนก็ไม่เป็นไร
커피만 잘 타면 된 다.
คำพูดในทำนองที่เป็นการดูถูกความสามารถของผู้หญิง
일 은 못해 도 된다. 이런 식으 로 해서 여성 의
ไม่นับเป็นการคุกคามทางเพศครับ
업적이나 실력을 무시하는 경우는 성 희롱에 해 당하지 않 습니다.
แต่เป็นการสร้างความทุกข์ใจในที่ทำงานกลุ่มสิทธิสตรีก็ได้เสนอว่า
하 지만 괴롭힘 에 해당합니 다. 이제 뭐 여 성 단체에 서는
คำพูดจาที่เป็นการลดคุณค่าของผู้หญิงก็ให้ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศรูปแบบหนึ่ง
여성 비하 발 언 도 성 희롱 으 로 규정하는
แต่จนถึงขณะนี้การลดคุณค่าของผู้หญิงกับประเด็นในเรื่องเพศนั้นก็ยังมีการแบ่งแยกกันอยู่ครับ
는 여성 의 키를 비 하는 것과
ดังนั้นคุณกำลังบอกว่าถ้าพูดภาษาที่ทำให้เกิดความอับอายทางเพศ นั่นคือการล่วงละเมิดทางเพศ แต่ถ้าการพูดแบบเหยียดหยามต่อความสามารถหรือทักษะของผู้หญิง นั่นถือว่าเป็นการรังแกดูหมิ่นในที่ทำงาน ถ้าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่ส่วนแรงงาน หากมีผู้หญิงต่างด้าวหรือครอบครัวหลากวัฒนธรรมที่กำลังถูกคุกคามทางเพศในที่ทำงานที่กำลังชมรายการนี้อยู่ ช่วยแนะนำหน่วยงานที่สามารถให้คำปรึกษาหรือให้ความช่วยเหลือได้มีไหมคะ
뭐 여러 가지 지원 단체가 있 지만 가장 대표적 으로 국가 에서 고용 노동부
มีหลากหลายหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือแต่หน่วยงานหลักที่ให้ความช่วยเหลือด้านนี้คือกระทรวงแรงงานครับ
성 희롱
มีการรับแจ้งความเรื่องการคุกคามทางเพศในที่ทำงาน
직장 생활 민원 신고 를 받고 있어요.
และไม่ได้รับแจ้งเพียงแค่ภาษาเกาหลีอย่างเดียวเท่านั้นมีบริการรับเรื่องร้องเรียนทั้งหมด 16 ภาษาก่อนอื่นให้เข้าไปในหน้า HOMEPAGE ทำการลงทะเบียนทำการกดเลือกภาษาในหน้าเพจในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการพิมพ์เป็นตัวอักษรสามารถโทรไปยังทานูรีคอลเซ็นเตอร์
민원 신고는 우리 나 라 뿐만 아 니라 16개 언어로 신고가 가능하기 때 문에 일단 홈페이지에 가서 위치를 선택해서 여성을 수 있 는데 글씨 는 뭐 어려 전화 로 할 수 있는 다누리 콜센 터라고 있어 서
ซึ่งทำหน้าที่รับให้คำปรึกษาแก่สตรีชาวต่างชาติผู้พำนักอยู่ในประเทศเกาหลีครับ
이주 여 성들을 위 한 전화 상담 센터가 있 어 요.
เบอร์ติดต่อหลักคือเบอร์
대표 전화 번호가 1 를
1577-1366 เมื่อคุณโทรมาที่เบอร์นี้จะมีล่ามแปลภาษาทั้งหมด
이 번호 로 전화 를 하시 면
13 ภาษาคอยช่วย
분들이
เหลือให้คำปรึกษากับคุณ และไม่จบเพียงแค่ให้คำปรึกษาเท่านั้น ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลไปยังแหล่งต่างๆ ในกรณีที่มีความจำเป็น เช่น กับสถานีตำรวจ กับทางศาล กับทางโรงพยาบาล ในกรณีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงภายในครอบครัว สามารถเชื่อมโยงไปยังศาลเยาวชน และครอบครัว เพียงติดต่อมายังเบอร์นี้ก็สามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้อย่างครอบคลุมด้านครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ของทานูรีเซ็นเตอร์คือ 1577-1366 หากคุณโทรไปที่หมายเลข 1577-1366 โดยไม่ต้องกดรหัสพื้นที่ จะมีการให้คำปรึกษาได้ทั้งหมด 13 ภาษา คุณคิดว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอาชญากรรมทางเพศ เช่น การล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงานหรือไม่คะ แล้วมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ
직장 내 성희롱이나 성범죄에 관련한
ปัญหาในที่ทำงานเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามทางเพศ การกระทำผิดทางเพศนั้น คิดว่าไม่สามารถประนีประนอมกันได้ในการแก้ปัญหา หากไม่มีบทลงโทษต่อตัวผู้กระทำผิด ปัญหาเดิมๆก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงจำเป็นต้องมีบทลงโทษที่ชัดเจน การไม่ยอมประนีประนอมผ่อนผันให้แก่กันนับเป็นสิ่งที่ดี คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา ดังนั้นแล้วสถานประกอบการที่มีผู้ทำงานต่ำกว่า 300 คน ทางกระทรวงแรงงานได้จัดให้มีวิทยากรอบรมเรื่องการป้องกันการคุกคามทางเพศ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เมื่อเกิดปัญหาขึ้นกับนายจ้างสถานประกอบการนั้นแล้วกำหนดให้มีการลงโทษอย่างรุนแรง หากเปรียบเทียบกันแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น ในทุกตัวอย่างอุทาหรณ์ที่กล่าวมานั้น การป้องกันจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ เขากล่าวว่าหลักการป้องกันและการไม่ยอมประนีประนอมผ่อนผันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการก่ออาชญากรรมทางเพศในที่ทำงาน หากคุณมีเนื้อหาใดๆที่ต้องการบอกให้ผู้ที่เป็นเหยื่อทราบ เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศของครอบครัวหลากวัฒนธรรมและสตรีต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในเกาหลีต้องช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
항상 문제는 가해자에게 있는 거거든요.
ปัญหามักเกิดกับผู้กระทำผิด แต่มีหลายกรณีที่ผู้กระทำผิด วิพากษ์วิจารณ์ผู้เสียหายโดยพูดว่าเจ้าทำผิดไม่ใช่หรือ ในหลายๆกรณีที่ผู้เสียหายมักถูกกล่าวหาว่าปกติทำตัวอย่างไรถึงได้โดนเหตุการณ์แบบนี้ แม่กระทั่งผู้กระทำผิดหลายครั้งที่กลับพูดในทำนองรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมกับตัวเอง หรือแม้แต่ผู้เสียหายอาจคิดได้ว่าฉันทำผิดไหม มีอะไรที่ฉันทำผิดหรือเปล่า ผู้เสียหายไม่ผิดเลย ความผิดทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวผู้ทำผิด และแม้จะมีความผิดเล็กน้อย สิ่งนั้นก็ไม่ก่อให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศ เนื่องจากการกระทำผิดทั้งหมดขึ้นอยู่กับผู้ทำผิด คุณจึงไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องลดความเคารพตนเอง และไม่ต้องกังวล เพียงลำพัง ควรเล่าเรื่องนี้ให้คนรอบข้างรับรู้และขอความช่วยเหลือ ยิ่งเรานิ่งดูเฉยกลับดูเหมือนกับว่า
이런 얘기
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อาจได้ฟังจากคนอื่น ขอให้บอกคนรอบข้างและขอความช่วยเหลือหรือลองหา ดูมีคนที่ให้ความช่วยเหลือได้มีอยู่ โทรไปหาเบอร์ที่ผมบอกไปแล้ว หรือโทรหาผู้จัดการ แรงงานหรือทนายความที่เชี่ยวชาญที่อยู่ใกล้ตัวคุณ คุณอาจสามารถปรึกษาได้ฟรีและได้รับความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายแรงงาน แม้ว่าครอบครัวหลากวัฒนธรรมของศูนย์สวัสดิการหลากวัฒนธรรม ไปขอคำปรึกษาได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ แน่นอนว่าทางเราบริการให้คำปรึกษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ อย่างที่เราทราบกันว่าทางรัฐมีระบบให้ความช่วยเหลืออย่างมากมาย ซึ่งรวมไปถึงทนายอาสา เจ้าหน้าที่อาสาส่วนแรงงาน แต่ก็มีผู้ที่ไม่ทราบถึงความช่วยเหลือเหล่านี้ ขอให้เข้ามารับคำปรึกษาให้เราช่วยแก้ปัญหาให้โดยตรง หรือให้เราประสานงานไปยังหน่วยงานเหล่านั้นครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรที่จะฝากไว้กับท่านผู้ชมรายการ Cosmos TV ในบรรดาผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือมีอะไรที่จะบอกต่อนายจ้างไหมคะ
이제 2020년 1월부터 코로나
การระบาดของไวรัสโคโรนาตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2020 และตอนนี้มันกำลังการระบาดอยู่ทั่วโลกใช่ไหม โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากทั้งก่อนและหลังโคโรนา และเรากำลังประสบกับมันเป็นการส่วนตัวในตอนนี้ คุณจะรู้สึกในตัวของคุณว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกน้องและหัวหน้าของคุณในที่ทำงานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นกัน ถึงกระนั้นก็ตามบางคนยังคงใช้นิสัยที่ไม่ถูกต้องในอดีต และบางคนยังคิดว่าอันนี้คือการล่วงละเมิดทางเพศอะไรกัน แค่นี้เองทำไม่ได้หรือ มีบางคนที่ใช้อำนาจทำแบบนี้ คุณต้องตระหนักว่ามันได้เปลี่ยนไป และไม่ใช่ความตั้งใจของคุณจะดีแค่ไหน คุณต้องรู้ว่าขึ้นอยู่กับคนที่ยอมรับมัน บางคนอาจเจ็บปวดหรือเกิดบาดแผลขึ้นได้ คุณต้องรู้สิ่งนี้ และอย่างที่บอกจากมุมมองของผู้เสียหาย คุณอาจคิดว่าใช่ ฉันจะแบกรับมันสักครั้งหนึ่ง แต่หากพฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆ ผู้กระทำผิดจะได้ใจมากขึ้น และความเป็นไปได้ที่ไม่เพียงแต่ฉันเท่านั้น คนอื่นๆก็จะกลายเป็นเหยื่อเพิ่มขึ้น ด้วยเหตุนี้โปรดอย่าทนกับมัน และอย่าลืมแจ้งความหรือคัดค้าน เพื่อให้ผู้กระทำผิดได้รับการลงโทษ และนายจ้างที่อยู่ในฐานะ ต้องถูกลงโทษก็ควรได้รับโทษตามกฎกติกา อย่าได้เพิกเฉยโดยเด็ดขาด ตามกฎหมายการไม่เพิกเฉยในที่นี้หมายความถึงว่าไม่มีการให้อภัยโดยปกติแล้วมักจะพูดว่าฉันทำผิดพลาดด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ขอให้ให้อภัยฉันด้วย ในส่วนของเรื่องอื่นนั้นไม่รู้ แต่เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ หรืออาชญากรรมทางเพศนั้น อย่าไปยกโทษให้โดยเด็ดขาด อย่าให้อภัยและต้องทำตามกฎกติกาของบริษัทต้องลงโทษอย่างแรงที่สุดนั่นจะเป็นการป้องกัน การคุกคามทางเพศในอนาคตได้
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการให้คำสัมภาษณ์กับทางรายการค่ะ อยากรบกวนอะไรสักหน่อยค่ะ รบกวนบอกท่านผู้ชมรายการ Cosmos TV ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ
코스모스TV 시청자 여러분,
ท่านผู้ชมคอสมอสทีวีทุกๆท่าน
구독과 좋아요 부탁드립니다.
โปรดกดไลค์และกดติดตามด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จนถึงตอนนี้เราได้พูดคุยเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงาน ที่คนหลากวัฒนธรรมได้ประสบกับคุณอูแจวอน ทนายความแรงงานที่ได้รับการรับรอง ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการให้สัมภาษณ์ค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ไม่ใช่ความผิดของผู้เสียหายที่ถูกคุกคามทางเพศ ในสถานที่ทำงานที่ขยันทำงานหนัก เนื่องจากการกระทำผิดทั้งหมดขึ้นอยู่กับผู้กระทำความผิด จึงไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองหรือกังวลเพียงคนเดียว โปรดบอกคนรอบข้างเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือขอความช่วยเหลือที่ศูนย์ธานูรี โดยกดเบอร์โทร 1577-1366 โดยไม่ต้องกดรหัสพื้นที่ เรียนรู้สิทธิมนุษยชนครอบครัวหลากวัฒนธรรมไปกับ Cosmos TV วันนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้ว ครั้งหน้าเราจะเชิญผู้ที่เชี่ยวชาญ มาพูดคุยในเรื่องที่ผู้คนครอบครัวหลากวัฒนธรรม ประสบเกี่ยวกับปัญหาการเอารัดเอาเปรียบในที่ทำงานกันค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ ซารังฮัมนีดา สวัสดีค่ะ